หนุ่มขอปรึกษาเมียที่คบกันมาสิบปีอยากให้หาแฟนผู้หญิงเพิ่มอีกคนหวั่นหากตกลงจะมีปัญหาตามมาหรือไม่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์พันทิปกันค่ะซึ่งมีหนุ่มรายหนึ่งนะคะเขาออกมาตั้งกระทู้ค่ะหัวข้อบอกว่าแบบนี้ก็มีด้วยจู่ๆแฟนมาเปิดใจบอกว่าอยากให้เรามีเมียเพิ่มอีกหนึ่งคนซึ่งเขาก็ได้เล่าเรื่องราวที่ภรรยาที่แต่งงานอยู่กินกันมานานนะคะออกมาเปิดเผยความต้องการของเธอค่ะว่าอยากให้ชีวิตรักมีหญิงเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคนเพราะอยากให้เขามีความสุขโดยฝ่ายภรรยาจะเป็นคนเลือกให้และเธอยืนยันว่าจะไม่มีการหึงหวงซึ่งเขาเองก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลยเขาจึงไม่มั่นใจว่าจะเกิดปัญหาตามมาหรือไม่ค่ะซึ่งเจ้าของเรื่องราวเล่านะคะว่าเขากับแฟนอยู่ด้วยกันมาสิบปีจู่ๆวันนี้ก็นั่งคุยกันเล่นๆแล้วแฟนก็บอกว่าถ้าอยากให้เขามีแฟนเพิ่มซึ่งก็คือผู้หญิงอีกหนึ่งคนจะว่าไหมเธอบอกว่าอยากให้เขามีความสุขยืนยันว่าไม่มีหึงไม่มีหวงเพราะอยากมีแฟนเพิ่มที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันอีกหนึ่งคนและจะรักเขาคนนั้นด้วยแต่เธอจะเลือกให้เขาเองหากใช้ชีวิตรักแบบสามคนผัวเมียแล้วเรื่องเซ็กเขาจะเหนื่อยขนาดไหนไหนจะเรื่องอื่นๆอีกไม่รู้เขาคิดยังไงทุกวันนี้ก็มีความสุขดีนะไม่ได้มีปัญหาเรื่องอะไรเลยไม่รู้ไปดูไปอ่านอะไรมามันจะมีปัญหาอะไรตามมาไหมปลอในอดีตภรรยาเคยเป็นเลสเบี้ยนมาก่อนเมื่อนานมากๆแล้วซึ่งหลังจากเรื่องราวของเขาถูกเผยแพร่ออกไปนะคะก็มีความคิดเห็นหลากหลายมุมมองเลยทีเดียวค่ะเช่นหรือบางทีผู้หญิงที่เข้ามาจะคือคนรักเก่าของแฟนที่เคยเป็นเลสเบี้ยนก็เป็นไปได้ซึ่งหากรับไม่ได้ในมุมมองผู้ชายอาจจะไม่ได้เสียหายอะไรมากเพราะแฟนก็จะมีความสุขด้วยขณะที่อีกมุมมองว่าหากตกลงก็มีเรื่องที่ต้องระวังถึงความสัมพันธ์ในระยะยาวเช่นเรื่องของความหึงหวงเรื่องเซ็กส์เรื่องน้อยใจทะเลาะกันหรืออาจหนักสุดก็คือนานๆไปหญิงสองคนมีรสนิยมเลสเบี้ยนอยู่แล้วอาจจะลงตัวกันเองแล้วผู้ชายก็เป็นแฟนอยู่ก่อนอาจจะกลายเป็นเหมือนคนนอกก็ได้ซึ่งต่อมาเจ้าของกระทู้ก็อัปเดตเพิ่มเติมนะคะว่าคุยกันอีกรอบแล้วสรุปภรรยาไม่ได้มีชู้แถมให้เราเลือกเองได้เลยหรือมีส่วนร่วมในการตัดสินใจร่วมกันเรื่องมีลูกไม่คิดจะมีครับเพราะเราทั้งคู่ไม่ชอบเด็กที่เธออยากให้เขามีเพิ่มเพราะอยากให้มีความสุขมากขึ้นมีโมเมนต์ใหม่ๆถ้าทะเลาะกันก็ต้องคอยง้อกันเหมือนตอนคบแบบสองคนทุกคนต้องช่วยกันง้ออีกคนแฟนยอมรับว่าอยากมีเซ็กกับเลสเบี้ยนแต่ไม่อยากแอบไปกินหรือซื้อกินและอยากให้เขามีส่วนร่วมด้วยเลยอยากให้มีเพิ่มและใช้ชีวิตร่วมกันนางจะไม่ชอบแบบซื้อกินหรือแอบไปกินถ้าจะมีต้องให้ตัดสินใจร่วมกันและก็มีเป็นคนๆไป อารมณ์เหมือนผัวเดียวเมียเดียว แต่นี่เพิ่มมาอีกหนึ่งคน ไม่รู้จะอธิบายยังไง เพราะไม่เคยมีโมเมนต์แบบนี้สามคนผัวเมียสามคน แล้วเซ็กสามคน แต่เขาเป็นผู้ชายคนเดียวจะเหนื่อยขนาดไหนยังไง เพราะถ้าทำจริงๆ ก็ต้องทำให้เท่าเทียมให้ทั่วถึง ซึ่งก็ต้องรอเจ้าของกระทู้มาอัปเดตอีกทีนะคะว่าเขาตกลงยังไงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ